ใครเป็นหนี้ครัวเรือนที่มันหาทางออกไม่ได้แล้วเนี่ยจึงเปิดโครงการนี้มาชื่อว่าโครงการคุณสู้เราช่วย เปิดลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้าเลย แบ่งมาตรการแก้หนี้เป็น สอง มาตรการมากมาตรการที่ หนึ่ง จ่ายตรงคงทรัพย์ อันนี้เนี่ยจะช่วยเหลือลูกหนี้สินเชื่อบ้านรถ เอส เอ็ม อี รูปแบบการช่วยเหลือก็คือลดค่างวด สาม ปี ปีที่ หนึ่ง ให้ชำระค่างวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียงลำดับตามนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ ปีที่สองชำระค่างวด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สามชำระค่างวด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการพักดอกเบี้ย สาม ปีด้วย ดอกเบี้ยที่พักไว้ไม่ทบค่ะ คือดอกเบี้ยที่พักไว้แล้วเนี่ยได้รับการยกเว้นทั้งหมด คุณสมบัติลูกหนี้ที่เข้าร่วมสินเชื่อเนี่ยนะวงเงินท่านต้องไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะสินเชื่อถ้าเป็นบ้านนะคะเป็นบ้านเนี่ยไม่เกิน ห้า ล้านบาท ถ้าพวกรถวงเงินไม่เกิน แปดแสน บาท เช่าซื้อจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์วงเงินไม่วงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ถ้า เอส เอ็ม อี วงเงินไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะคะ อันนี้คือในส่วนของจ่ายตรงคงทรัพย์ ทีนี้มันมีอีกมาตรการหนึ่งมาตรการที่สอง จ่ายปิดจบ อันนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยลูกหนี้รายย่อยที่มีหนี้เสีย แต่ยอดหนี้ของท่านต้องไม่เกิน ห้าพัน บาท รูปแบบการช่วยเหลือคือปรับโครงสร้างหนี้ให้ผ่อนปรนชำระหนี้ปิดบัญชีได้เร็วขึ้น คุณสมบัติลูกหนี้บุคคลค้างชำระเกินกว่า เก้าสิบ วันณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา และมีภาระหนี้ต่อบัญชีเนี่ยก็คือไม่เกิน ห้าพัน บาท ไม่จำกัดประเภทสินเชื่อนะคะ สอบถามเพิ่มเติมไปได้นะคะ หมายเลขขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ หนึ่งสองหนึ่งสาม หรือ call center ของสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการ แล้วก็กดเบอร์ต่อไปที่ เก้าเก้า นะคะ ท่านจะต้องไปลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ หน้าเว็บจะมีให้คลิกว่าลงทะเบียนนะคะ กดเข้าไปแล้วจะมีขั้นตอน เข้าไปปุ๊บเราตรวจสอบรายละเอียดมาตรการก่อน คุณสมบัติของเราอ่านให้ละเอียดเลย เงื่อนไขต่างๆ เราเข้าเงื่อนเราเข้าคุณสมบัติไหมเงื่อนไขต่างๆ เรารับได้ไหมอ่านแล้วเราจะมีวินัยทำตามนั้นได้หรือเปล่าทำได้ตอบตัวเองว่าทำได้กดลงทะเบียนนะคะ และสมัครเข้าระบบด้วยอีเมลหรือไทย ไอ ดี โดยเขาจะมี คิว อาร์ Code บนแอปไทย ไอ ดี เนี่ยคืออยู่ตรงนั้นเนี่ยให้สแกนเข้าไปได้ แล้วท่านก็ไปกรอกข้อมูลลงทะเบียนให้ครบถ้วนนะคะ แล้วสี่ก็คือส่งคำขอแก้หนี้โดยกดเพิ่มเพื่อกรอกข้อมูลหนี้เข้าไป ท่านก็เลือกผู้ให้บริการ ซึ่งก็คือสถาบันการเงินต่างๆธนาคารต่างๆหรือสถาบันการเงินน่ะที่เขาเป็นเจ้าหนี้ของท่าน ให้เลือกผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่ต้องการเข้าร่วม ขั้นตอนสุดท้ายคือ ห้า ท่านตรวจสอบทั้งหมดเลยไอ้ที่เรากรอกมาทั้งหมดเนี่ยถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้าถูกปุ๊บกดยอมรับแล้วส่งไปเพื่อยืนยันการลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จจะไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือ หก ลูกหนี้ก็เก็บหมายเลขคำร้องเพื่อติดตามสถานะการลงทะเบียน เสร็จสิ้นปุ๊บ เจ้าหนี้ซึ่งเป็นสถาบันการเงินเป็นธนาคารที่เขาเป็นเจ้าหนี้เราเนี่ยเขาก็จะมาไล่ดูแล้วมีใครบ้าง แล้วค่อยๆเริ่มติดต่อกลับนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ต้องรอสายติดต่อกลับ เพราะเขาจะเริ่มติดต่อกลับเราในวันที่ สอง มกราคมเป็นต้นไป หรือถ้าท่านอยากจะรู้ใจร้อนทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ติดต่อกลับมาสักทีนึงนะคะ ให้เข้าไปตรวจสอบสถานะได้นะคะ ที่เว็บไซต์ บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ
นะฮะ